เส้นเอ็นลงในกระปุกนะคะ ให้ลูกค้าสังเกตที่ตัวลูกศรบนฝาสีส้มกับสีเทานะคะ ซึ่งลูกศรต้องตรงกัน จากนั้นให้ลูกค้าลองเสียบเส้นเอ็นเข้าไปดูค่ะ ค่ะ กรณีที่มันเสียบเข้าไปไม่ได้นะคะ ให้ลูกค้าลองหมุนตามเข็มนาฬิกานะคะ หรือว่าหมุนทางขวา3รอบค่ะ ค่ะ จากนั้นก็คือลูกค้าลองใส่เอ็นเข้าไปอีกรอบนึง ค่ะ ถ้ากรณีได้แล้วนะคะ ให้ลูกค้าทำเส้นเอ็นให้มันเท่ากันนะคะ ให้ปลายมันเท่ากันได้เลย
โอเค เรียบร้อย
โอเค กรณีปลายที่มันเท่ากันแล้วนะคะ ให้ลูกค้าหมุนเอ็นเข้าไปเลยตามขนาดที่คุณลูกค้าต้องการนะคะ ค่ะ ตามนี้เลยค่ะ
เรียบร้อย